สลับปรับเปลี่ยนกันครับ รถแยกออกมา ก็ รถตักเข้าไปครับ แยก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 แตกแตกแตกแล้วก็ เอาอันนี้ไปโกยออกมาครับ แคท 320 GC ครับ หลายๆคนถามมามีคอมเมนต์ถามมาบอกว่าคันนี้ใช่คันเดียวกันกับที่คัน ที่คว่ำไหมนะครับใช่ครับผม เมื่อ ช่วงเดือนมีนาครับผมเดือนมีนาบอก มีนาหรือว่าครับประมาณมีนาเมษาครับประมาณกุมภา ช่วง 4-5 เดือนก่อนนะครับ คันนี้แหละ คนขับลืมครับ ขับ ถอยหลังครับหงายท้องครับ หงายท้อง ลงพื้นที่ต่างระดับครับ ไม่เป็นไรครับ เก็บกู้ขึ้นมาก็เช็ค ใช้งานได้ปกติครับ โอ้ ก็เล่นก้อนใหญ่เลยครับ หามมาหามมาก้อนบักใหญ่เลยครับ ก้อนนี้หนักไม่ต่ำกว่า4 ตันครับนะ3 ตันครับ 3-4 ตันครับผม4 ตัน น่าจะเกิน4 ตันอยู่เนาะพี่น้อง ว่ารถแบ็คโฮนี่ครับยกประมาณ3 ตัน 5นี่ ถ้ายกประมาณ3 ตัน 5นี่ ตูดไม่ลอยนะครับ ตูดยังไม่ลอยนะถ้ายก ไม่ยืดออกไกลนะครับ ว่ายกอ้อยนะครับทีละ3 ตัน 5นะครับ3 ตัน 3 ตัน 5นี่ ตูดยังไม่ลอยนะครับ สำหรับรถ200ครับ มาอีกก้อนหนึ่งแล้วครับ บักใหญ่ๆเลย ก้อนใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ ยกไม่ขึ้นนะครับ <laughs> เด้อบุ้งกี ต้องใช้บุ้งกี ดีดเอาครับ บุ้งกีจะแรงกว่าอาร์มนะครับ ไม่ใช่ว่ากระบอกบุ้งกีใหญ่กว่านะครับกระบอกบุ้งกีนี่เล็กกว่านะ กระบอกเล็กกว่าอาร์มนะครับ แต่ว่าทำไมถึงแรงกว่า เพราะว่าจังหวะมันสั้นกว่าครับ ระยะ ดีดเอา โอ้โห สู้กัน อย่ากิ่งมาทางนี้เลย <laughs> ต้องใช้บุ้งกี ยืดกระบอกบุ้งกีออกนะครับแล้วก็ หนุนขึ้นครับบุ้งกีหนุน ดันขึ้นมาเนี่ยงัดขึ้น จะแรงครับจะแรงเห็นไหม ยืดแขนสุดๆเดินครับ ไปเลย <laughs> ไปเลยลงหลุมไปเลย ไปเลย เรียบร้อยครับ ลงไปแล้ว รุ่นนี้จะไม่มี ตัวที่ ป้องกันเฟรมอ้าครับเชื่อม ตรงเฟรมนะครับ นี่ก็ไม่มีครับ รุ่น8นี่ก็ไม่มี โคมาสุ ไปเอามาอีกแล้วครับก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง โอ้โห ลากมาเลยครับ โอ้โห ก้อนนี้น้ำหนักไม่ต่ำกว่า 5-6 ตันครับพี่น้อง โอ้ กีหนุนเอา เอา กลิ้งไป กลิ้งไป ดัน <laughs> โอ้ เฮ้ย เสียงหญ้าแข้วครับ เอา เล่นแล้วครับทีนี้ เล่นยักษ์ใหญ่แล้วครับ ก้อนใหญ่ครับ โอ้ รุนแรงมาก แย็กเนี่ย โอ้ แย็กไปแย็กมาก็ สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปครับ ไปใส่ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ นี่แหละไอ้ที่แข็งๆครับ แข็งมาก แข็งเหลือเกิน โอเคครับ คลิปนี้ก็พอเป็นแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวติดตามใหม่ วันต่อไปครับ นะครับ เจาะเข้าไปครับ เจาะเข้าไป นั่นแหละถึงถังน้ำเลยครับ